โอเคครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ เมื่อเช้าเราเรียนเรื่องของการเขียนโปรแกรมบนเครื่องมือของ Delphi ไปแล้วกับ C Sharp นะครับ C Sharp ก็เขียนบนตัวนี้เหมือนเดิมครับ ก็คือตัว Visual Studio สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็น Community นะฮะ ก็โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอีกภาษาหนึ่งครับ ชื่อภาษา VB นะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการบวกเลขกันนะครับ บวกเลขกันง่ายๆกันนะครับ ตัวนี้ template ก็เลือกเป็น VB นะครับ แล้วเลือกในส่วนของ Windows Form Application dot net นะครับ แล้วตั้งชื่อมันเข้าไปนะครับ win win VB VB plus อ่าผมตั้งไปมั่วนะครับ แล้วแต่อารมณ์ว่าวันไหนอยากตั้งชื่ออะไรนะครับ พวกเราก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับทำให้ถูกต้องนะถูกแล้วนะครับว่าอ่านะครับอันนี้สอนให้รู้ว่าตั้งชื่อได้นะครับ <laughs> แล้วก็บันทึกลงไปครับ โอเค VB หรือ .NET นะครับ จะให้สร้างแล้วก็บันทึกพื้นที่จัดเก็บก่อนนะครับ ที่กล่าวที่บอกไว้ในตอนต้นนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ลงมาแล้วนะฮะทีนี้มันก็สร้างฟอร์มขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ เป็นฟอร์ม default นะครับ รันปุ๊บก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเนี่ยอันดับแรกนะครับ ใครที่เคยเรียนกับผม ผมก็จะบอกทุกครั้งว่าให้ตั้งนะครับ ตั้งให้อยู่ตรงกลางนะครับ ที่ State Windows Form ก็เป็น Center Screen นะครับ รันดูก่อนครับ รันดูก่อนเพื่อให้มัน compile ใน exe ครับ ข้างล่างที่เป็น status บอกว่าอ่า config แล้วก็ build นะครับ debug any P C U รันขึ้นมานะครับ ก็หน้าตาดีเช่นเคยครับ ทางขวานะครับดูหน่อยครับ ทางขวาดูสิครับมันทำอะไรอยู่นะครับทางด้าน .NET นะครับเขาก็จะมีอะไรนะ monitor นะครับ เรื่องของ section อะไรเนี่ยอะไรต่างๆนะเรื่องของ memory นะครับ memory เรื่องของ ซี พี ยู ว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับ เรื่องของ event เหมือนกับที่เรากดปุ่ม เอฟ สิบสอง ในในเบราว์เซอร์ของ Chrome เลยครับ มันก็จะบอกว่าอะไรมาบ้างครับ คล้ายกันเนาะอันนี้คือของการ monitor ตัวแอปของเรานะครับ โอเค เออดีมากๆนะครับเออลองลองเล่นดูนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ โอเคอ่ารันได้แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำตัวนะครับ ตัวกรอกแล้วก็ให้มันแสดงผลนะครับในอีเวนต์ต่างๆนะครับอ่าอันดับแรกนะครับให้เราไปเอา text นะครับอ่า text box ขึ้นมาก่อนนะครับ text box อ่าตัวที่หนึ่งนะครับ ลากยาวนิดหนึ่งนะครับ copy Ctrl C Ctrl V นะครับ ตัวที่สองนะครับเราจะให้สองเสือเนี่ยมาคุยกันนะครับ แล้วก็แสดงนะครับ แสดงเป็นตัวที่สามนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เอา label มาวางครับ label มาวางหน่อยนะครับ label label อ่า label มาวางหน่อย label หนึ่งนะครับ Ctrl C Ctrl V label สองนะครับ Ctrl C Ctrl อ่ะ ไปคัดทำไม Ctrl V นะครับ Ctrl V นะครับ โอเค แล้วอันแรกก็ใส่ว่านะครับเวลา label เปลี่ยนคำก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรง text นะครับ ก็ค่าที่หนึ่งนะครับ แล้วแต่เราใส่ไป อ่า ค่าที่สอง อ่าแล้วก็ผลลัพธ์เหมือนเดิมนะครับ เหมือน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 ตัว C Sharp เดะเลยนะฮะ การเปลี่ยนเพราะว่าใช้เครื่องมือเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องมือนี้เขียนได้หลายภาษานะครับของ .NET นะครับเริ่มเป็นผลลัพธ์ โอเค จากนั้นถ้าผลลัพธ์ผมจะให้เป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับ ก็เราไปที่ property อะไรครับ ที่คลิกที่ text อ่า text box สามครับไป property back color นะครับ ให้เป็นสี สีอะไรสักสีนะครับ อาจจะเป็นสีส้มนะครับ โอเค ทีเนี้ยนะครับ เราก็สามารถ run run ดูได้นะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันก็จะมีหน้าตาเหมือนกับ design นะครับ อันนี้คือ run time อันนี้คือ design time ครับ ปิดลงมาครับ จากนั้นนะครับเราให้เอาเราเอาตัว button มาวางครับ button มาวางตัวหนึ่ง button ปึ๊บ อ่า นะครับ แล้วเปลี่ยน property จากคำว่า button เป็นผลแสดงผลแล้วกัน โอเค นะครับ อีเวนต์ต่างๆครับที่เราจะได้เรียนก็คือ event change แล้วก็ event click นะครับ event click มาจากการที่เรากดปุ่มปุ่มเนี้ยนะครับปุ่มเจ้าเสือเนี่ยชื่อว่า button หนึ่งนะครับ ใครอยากเปลี่ยนชื่อก็ไปเปลี่ยนชื่อในส่วนของ property name นะครับ ซึ่งมี property หลายอย่างนะครับ นี่คือ property มันนะครับว่าในแต่ละในแต่ละ object หรือในแต่ละ component นั้นมี property อะไรบ้างนะครับ โอเค ตัวนี้ตัวชื่อว่า text box หนึ่ง text box สอง แล้วก็ text box สาม ไว้แสดงผล เรากดปุ่มตรงนี้ลงไปครับดับเบิลคลิกปั๊บลงไปนะครับ นี่คือโครงสร้างการการวาง source code ของ VB นะครับ ของ VB ซึ่งก็ดูก็เป็นภาษาคนมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า VB เป็นอะไรที่เรียบง่ายนะครับ ใครชอบก็ก็ชอบนะครับ ใครไม่ชอบก็ก็ชอบเหมือนกันนะครับ โอเคนะ ก็จะไปเกลียดมันทำไมเนาะในเมื่อมันเป็นภาษาของเขา โอเค เราจะเอาตัวนี้ทำอะไรกับตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น operand นะครับเอ่อเราก็จะทำการ txt นะครับอ่า text box สาม โอเค ต้องกดแท็บนะครับ ตัว v dot text นะฮะ กดแท็บปั๊บนะครับ เท่ากับนะครับ เท่ากับ text box หนึ่ง กดแท็บนะครับปุ๊บ dot ต้องมี property มันด้วยนะ ถ้าไม่มี property มันก็จะจะด่าเรานะครับ สองปั๊บ dot text นะครับ อ่า แต่ VB ไม่ต้องมีเครื่องหมายอะไรปิดตูดมันนะครับ โอเค รันดูครับ รันดูมันเป็นยังไงครับ ไม่เรื่อหรอกครับ แต่ว่าเมื่อเราใส่อะไรลงไปครับ มันจะทำอะไรครับ มันจะต่อท้ายกัน เห็นไหมครับ มันต่อท้ายกันนะครับ โอเค นี่คือการต่อ string ฮะใคร ใครบอกว่าบวกเลขครับ ก็คือบวกนั่นแหละครับ แต่ว่ามันบวกด้วย string มันก็เลยต่อท้ายกัน ทีนี้เราจะทำยังไงครับ หลักการเดียวกันเมื่อ C Sharp ทำได้ VB ก็ทำได้นะครับ เราก็ทำการใส่ convert dot นะครับ convert เป็น class class หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น class system นะครับ ที่ทาง Microsoft ก็เตรียมมาให้เราแล้วนะครับ ง่ายพร้อมรับประทานเลยใช่ไหม to อ่า to อะไรครับ to float แล้วกันนะครับ to double ก็ได้ to มี to อะไรบ้างหายไปใส่บท to double นะครับ to double ผมไปกด enter มันก็จะเด้งอย่างนี้นะครับ To double กดแท็บครับ เปิดเครื่องหมายวงเล็บแล้วก็ปิดนะครับ ผมจะทำให้มัน error ตรงนี้ครับ dot to double อ่านะครับ ตรงนี้ อ่าโอเค ปิดปั๊บนะครับ กด run ครับ มันจะ error ไหมครับ โอเค ทีเนี้ยห้าห้าอ่าสามแสดงนะครับ มันก็บวกได้เลยนะครับ สังเกตนะครับตัว VB จะถามว่าฉลาดไหม ก็ฉลาด ฉลาดตรงที่เราไม่ต้อง convert กลับไปเป็น text ซ้ำนะครับ แต่ว่า VB เขาสามารถรู้ได้เลยว่าเมื่อคุณเป็นอันนี้บวกกันอันนี้แล้วก็ในระหว่างที่ส่งกลับไปที่ text สาม มัน convert เป็น text ให้เลย สุดยอดนะ แต่ถ้าเป็น C sharp ต้องทำการ convert กลับมาเป็น string ก่อนนะครับ เพื่อที่จะแสดงค่าในส่วนของ string แต่ VB ไม่ต้อง นี่ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ เพราะว่าไม่ได้เขียน VB มานานแล้วนะครับ นี่ก็เพิ่งมาทบทวนพร้อมกับวิดีโอต่างๆ ที่ผมจะทำขึ้นให้ทุกคนแล้วครับ เพราะว่าเขียนมาแล้วประมาณ สิบ ปีนะฮะ ตั้งแต่นู่น VB หก นั่นนะครับ โอเคนะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ก็แสดง ทีเนี้ยหลักการเดียวกันครับ เราอยากให้มัน อยากให้มันแสดงเมื่อเราคีย์ตรงเนี้ยทำยังไงครับ เราก็ copy ตรงนี้ไปครับ copy ตรงนี้ไป อ่า Ctrl C นะครับ แล้วก็ไป property อะไรครับ อ่า event อ่า event อะไร event ของ text หนึ่งนะครับ text หนึ่งทำอะไรครับ on อะไรครับ on change text change นะ วางครับ ป้าบเข้าให้ run ครับ เนี่ยเมื่อเราคีย์ปุ๊บ มันจะเกิด error ไหม แน่นอนครับ เพราะอะไร อ่า มันดู error นิดหนึ่งครับ เพราะว่าเราเขียนโปรแกรมต้องอยู่กับ error มันก็บอกว่า เฮ้ย อืม นะ <laughs> ดู exception ก่อนนะครับ มันก็บอกว่าต่างๆนานาว่า เฮ้ย เราจะไปบวกค่าว่างได้ไงวะ ในเมื่อเราจะทำการบวกลบคูณหารกัน มันต้องไม่เป็นค่าว่าง อ่า มาดูครับ ชี้ไป text หนึ่งเท่ากับ d อ่า ไม่ใช่ค่าว่าง d เนี่ยเป็นตัวหนังสือครับ ซึ่งมา convert เป็น double ไม่ได้ เห็นไหม ปุ๊บ ง่ายๆครับ อ่ะ stop ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียน debug แบบเต็มตัวนะครับ สมมติว่าผมกดสอง สอง มันก็บอกว่า เฮ้ย สอง นะ ไปบวกกับไอตัวว่างน่ะ ยังไม่ได้นะ โอเคนะ ทีเนี้ย เมื่อผมรันใหม่ครับ รันแล้วใส่ตรงนี้เป็นศูนย์ เออ เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วใส่ตรงนี้ครับ มันก็จะไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าตรงนี้นั้น ตรงนี้นั้นมีค่าแล้วนะครับ ทีนี้การ การเช็คง่ายๆของ ของ เอ่อ ถ้าเกิดเราเป็นโปรแกรมเมอร์ เอ่อ ที่ไม่ได้คิดอะไรมากก็ if อ่า เดี๋ยวเรื่อง if ครับ t e x t สอง โอ้ย enter ทำไมนี่ dot text กดแท็บครับ เท่ากับค่าว่าง then นะครับ ค่าว่างใน VB ใช้อะไร ใช้ตัวนี้เหรอ อ๋อ ใช้ double quote นะครับ ก็ Exit อ่า exit ได้ไหม ได้นะฮะ หมายความว่า จริงเหรอ X sub นะครับ แจกซับ โอเคนะฮะ ก็ ก็อาจจะสั่งให้ text สอง นะฮะ text สอง dot text เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ต้องเป็นแบบนี้ด้วยไหม ศูนย์ โอเค อ่ะ รันครับ โดยไม่ต้องมี message แจ้งนะครับ ถ้าเกิดว่างก็เป็นศูนย์ไปเลยนะฮะ โอเค ง่ายๆฮะ ปุ๊บ ถ้าเป็นมือ ถ้าตัวเองเป็นค่าว่างปุ๊บก็เรอไป เรอไปเลย โอเคเนาะ สำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ก็ลอง ลอง ลองเล่นแล้วก็ลองสร้างดูนะครับ เพื่อเรียนรู้กระบวนการต่างๆ เดี๋ยวเรามาเขียนในระดับ Advanced ต่อไปนะ ค่อยๆเรียนรู้และก็เก็บสะสมประสบการณ์ต่อไป แล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปต่อไปสำหรับการเรียนรู้หลายๆภาษาในเวลาเดียวกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กด subscribe ติดตามผมต่อไป ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ประสบความสำเร็จในการเดินทาง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ